สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการทันข่าวเทศบาลก้าวหน้า กับดิฉันราตรีไพศาลสุขสมปองค่ะ วันนี้มีหัวข้อข่าวนำเสนอดังต่อไปนี้ค่ะ เทศบาลเมืองลพบุรีแจกอาหารปรุงสุกน้ำดื่มในกิจกรรมแบ่งปันสุข เพื่อเป็นการช่วยเหลือประชาชนที่กำลังประสบกับปัญหาของการแพร่ระบาดของโควิด -19 ขณะที่คณะผู้บริหารคณะสมาชิกสภาเทศบาลเมืองลพบุรี และเจ้าหน้าที่เทศบาลเมืองลพบุรี ประสานความร่วมมือในการเตรียมสิ่งของที่จะนำมาแจกให้กับประชาชนค่ะ เมื่อวันที่ 22 กรกฎาคม 2564 เทศบาลเมืองลพบุรี โดยนายจำเริญสละชีพ นายกเทศมนตรีเมืองลพบุรี ยังคงเดินหน้าจัดกิจกรรมแบ่งปันสุข เพื่อเป็นการช่วยเหลือประชาชนที่กำลังประสบกับปัญหาของการแพร่ระบาดของโควิด -19 ซึ่งในช่วงระยะเวลาประมาณ 11:30 น.จะมีประชาชนในเขตเทศบาลเมืองลพบุรีทุกเพศทุกวัย ทั้งผู้สูงอายุประชาชนทั่วไปและเด็กๆ จากในเขตเทศบาลเมืองลพบุรี รวมทั้งประชาชนที่อยู่รอบบริเวณสำนักงานเทศบาลเมืองลพบุรี ได้มารวมตัวเพื่อรอรับแจกอาหารปรุงสุก น้ำดื่ม บะหมี่กึ่งสำเร็จรูป นม และขนมสำหรับเด็ก ในกิจกรรมแบ่งปันสุข ยิ่งนับวันยิ่งมีประชาชนเพิ่มมากขึ้น ซึ่งสะท้อนให้เห็นว่าประชาชนได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของโควิด -19 จำนวนมากขึ้น และที่สังเกตจะพบว่าประชาชนที่มารับอาหารปรุงสุกของเทศบาลเมืองลพบุรีจะพกถุงพลาสติกถุงผ้ามาเองคนละถุง เพราะเป็นที่รู้กันว่าหากมาตัวเปล่าจะรับของแจกของทางเทศบาลเมืองลพบุรีไม่หมดอย่างแน่นอนค่ะ โดยคณะผู้บริหารเทศบาลเมืองลพบุรี คณะสมาชิกสภาเทศบาลเมืองลพบุรี เจ้าหน้าที่เทศบาลเมืองลพบุรี ได้ร่วมมือกันในการเตรียมสิ่งของต่างๆ ที่เตรียมไว้แจกให้กับประชาชน โดยเทศบาลเมืองลพบุรี ซึ่งนำโดยนายจำเริญสละชีพ นายกเทศมนตรีเมืองลพบุรี ได้เล็งเห็นความเดือดร้อนของประชาชน จึงจัดกิจกรรมแบ่งปันสุขขึ้น เพื่อช่วยเหลือและบรรเทาความเดือดร้อนของประชาชนในเบื้องต้น โดยกิจกรรมแบ่งปันสุขเป็นภารกิจแรกของคณะผู้บริหารเทศบาลเมืองลพบุรี ที่ต้องการช่วยเหลือพี่น้องประชาชนในเขตเทศบาลเมืองลพบุรี โดยจัดให้มีอาหารปรุงสุก น้ำดื่ม บะหมี่กึ่งสำเร็จรูป นม และขนมสำหรับเด็ก มาแจกให้กับประชาชนในพื้นที่เขตเทศบาลเมืองลพบุรี และเมนูในแต่ละวันจะสลับสับเปลี่ยนกันไป โดยทุกวันของการจัดกิจกรรมทางนายจำเริญสละชีพนายกเทศมนตรีเมืองลพบุรีได้สั่งการให้เจ้าหน้าที่กองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อมเทศบาลเมืองลพบุรีร่วมกับอสม.เทศบาลเมืองลพบุรีคอยจัดแถวประชาชนให้เว้นระยะห่างระหว่างบุคคลมีจุดตรวจวัดอุณหภูมิใช้เจลล้างมือและทุกคนต้องสวมหน้ากากอนามัยอย่างถูกวิธีเพื่อป้องกันเชื้อโควิด -19 ตามมาตรการป้องกันด้านสาธารณสุข ซึ่งตลอดระยะเวลาที่เทศบาลเมืองลพบุรีได้ดำเนินกิจกรรมแบ่งปันสุขช่วยเหลือผู้ประสบปัญหาโควิด -19 ได้รับเสียงชื่นชมและคำขอบคุณจากประชาชนเป็นอย่างดีเพราะสามารถบรรเทาความเดือดร้อนของประชาชนได้และอยากให้คณะผู้บริหารเทศบาลเมืองลพบุรีซึ่งนำโดยนายจำเริญสละชีพนายกเทศมนตรีเมืองลพบุรีจัดกิจกรรมแบบนี้ไปนานๆหรือจนกว่าสถานการณ์จะดีขึ้น นายจำเริญสละชีพนายกเทศมนตรีเมืองลพบุรีกล่าวว่าการดำเนินกิจกรรมแบ่งปันสุขช่วยเหลือผู้ประสบปัญหาโควิด -19 ในครั้งนี้เป็นการช่วยเหลือประชาชนที่กำลังประสบปัญหาของการแพร่ระบาดของโควิด -19 ในพื้นที่โดยเชื่อว่าน่าจะช่วยบรรเทาความเดือดร้อนของประชาชนได้บ้างไม่มากก็น้อย นายจำเริญสละชีพนายกเทศมนตรีเมืองลพบุรีกล่าวต่อว่าการแพร่ระบาดของโควิด -19 ในระลอกที่ 3 หรือที่เรียกกันว่าการระบาดระลอกเมษายน 2564 มีประชาชนได้รับผลกระทบเป็นวงกว้างรวมทั้งจังหวัดลพบุรีก็พบมีผู้ติดเชื้อจำนวนหลายรายโดยเฉพาะจาก2กลุ่มโรงงานที่เป็นคลัสเตอร์ใหญ่พบว่ามีการติดเชื้อในแต่ละวันจำนวนมากทำให้มีการติดเชื้อแบบก้าวกระโดดจนถึงวันนี้มีผู้ติดเชื้อสะสมทะลุ 2,000 รายโดยทุกภาคส่วนของจังหวัดลพบุรีทั้งภาครัฐองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นและเอกชนได้ระดมสรรพกำลังในการควบคุมยับยั้งการแพร่ระบาดของโควิด -19 เช่นเดียวกันกับคณะผู้บริหารเทศบาลเมืองลพบุรีซึ่งนำโดยนายจำเริญสละชีพนายกเทศมนตรีเมืองลพบุรีก็ได้เฝ้าติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดและหาแนวทางแก้ไขปัญหาดังกล่าวและได้เห็นถึงความเดือดร้อนของประชาชนที่บางคนต้องหยุดงานขาดรายได้จึงจัดกิจกรรมในครั้งนี้ขึ้นโดยได้จัดให้มีการแจกอาหารปรุงสุกเพื่อเป็นการช่วยเหลือประชาชนที่ว่างงานและคนหาเช้ากินค่ำในพื้นที่ที่ได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 รวมทั้งช่วยบรรเทาความเดือดร้อนของประชาชนได้เป็นอย่างมากนายจำเริญสละชีพนายกเทศมนตรีเมืองลพบุรีได้ฝากถึงพี่น้องประชาชนว่าให้ใช้ชีวิตอย่างมีสติเพราะสถานการณ์การระบาดของโควิด -19 ยังมีความรุนแรงอยู่ฝากเตือนพี่น้องประชาชนสวมใส่หน้ากากอนามัยเสมอพบปะผู้คนให้น้อยลงสั้นลงอยู่ห่างๆกัน งดการสังสรรค์ พกเจลหรือแอลกอฮอล์ติดตัวไว้ล้างมือบ่อยๆ ล้างมือทุกครั้งหลังจับต้องสิ่งของสาธารณะ และคอยสังเกตอาการตนเองและครอบครัวคนรอบข้าง หากไม่สบายให้แยก ตนเองออกจากคนในบ้านแล้วรีบไปตรวจรักษา เพื่อรีบตัดวงจรการระบาดของโควิด-19 ทันทีค่ะ ก่อนจากกันวันนี้รายการทันข่าวเทศบาลก้าวหน้า ต้องขอขอบคุณนายแพทย์วราศักดิ์ไกรฤกษ์กรรมการผู้จัดการเคเบิลทีวีลพบุรีที่ให้การสนับสนุน รายการทันข่าวเทศบาลก้าวหน้าด้วยดีเสมอมาค่ะ ติดตามรับชมข่าวคราวความเคลื่อนไหวของเทศบาลเมืองลพบุรีได้ใหม่ในช่วงข่าวต่อไปค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ